ก็อ้วนๆดำๆอย่างที่เห็นนะที่บิ๊กเต่าเต่าอย่างนั้นนะ
ไม่แล้วการพูดคุยเขาล่ะเขาดูน่าสนใจไหม
โอ้โหเขา คุยนิ่มคุยหวัดล้อมดีนะ ผู้หญิงคนนี้
อ๋อมีจิตวิทยา
ใช่มีจิตวิทยา มันจะเล่นพระหมดทั้งทั้งบางได้ไงพี่ ใช่ไหมมันมาด้วยความที่เสแสร้งดีมาก
อือหือ
แสบ ผมบอกเลยว่าแสบ ตอนนี้ไม่คุยแล้วนะขอทนายเดี๋ยวเขาจะให้ทนายไปเล่นเล่นมัน
ใช่เขาเตรียมทางเนี้ยเขาเขาเขาเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
ฟังเลย ใช่ครับ ยังไม่คุยอะไรมาก
จะโดนข้อหาอะไรประมาณยังไงบ้าง
ไม่รู้เรื่องไงครับเดี๋ยวเขาทนายอยู่ที่ว่าทาง
กรรมการวัดอะนะ
ไม่เขาจะเอาทนายไปเล่นแล้วอยู่ที่ทางที่ว่า ทนายผมที่สึกไป เขาจะให้ข้อมูลมันเองให้ข้อมูลทางทนายเองแล้วไปเล่นกันในศาล
ให้
ผมมาพาท่านหนีตลอด
ใช้ขนาดนั้นใช้คำว่าหนีไม่ให้พบเจอผู้หญิงคนนี้เลย
ผมพาท่านหนี จนมันแค้นไงนี่ในที่มันแค้นเนี่ยผมพาท่านท่านหนี
คิดว่ามันรักท่านจริงไหม
ไม่รู้เรื่องนี้เรื่องอะไรเราไม่รู้หรอกเรื่องมันรักเลยยังไงมันจริงอะผู้หญิงอย่างนี้มันจะรักกันเหรอถ้าไม่รักจริงมันจะมีพระต้องเป็นยี่อย่างนี้เลย
อืม
ใช่ไหม
คือยืนยันว่าไม่ใช่คุณลุง อืมแล้วเห็นว่ามันมีประเด็นว่าเนี่ยพอท่านเจ้าคุณหลับก็ไปสะกิดคนขับรถที่ห้องอะไรอย่างนี้เหรอคะคุณลุง
ไม่มีหรอก
ไม่มีใช่ไหมคะ
ใครจะมา คุณจะมาฟัง
อืมเห็นเขาบอกว่ามีหลักฐานเด็ดด้วยอันนี้คือ ไม่มีใช่ไหมคะเห็นว่ามันมีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือทางตัวสีกากอฟเขาทำเจลลี่มาให้ท่านเจ้าคุณกินเหรอคะ
น่าจะมีนะ
พอกินแล้วมันจะเกิดอาการหลงไหลหรือยังไง
หลับ
หลับ
น่าจะหลับนะเป็นยานอนหลับ
ตัวตัวพี่มิตรเองได้กินไปบ้างไหมคะ
ไม่เคยหรอกไม่เคยหรอกไม่เคย
เขาด่าแบบหยาบมากอ่ะ
อืมประมาณไหนคะแม่
นี่ไม่รักกูอะไรอย่างเงี้ย
พูดกับสามีแม่เลยเหรอคะ
อืม
โอ้ทำไมเขาถึงพูดคำรุนแรง
ก็เนี่ยสินี่นี่นี่พูดแล้วขนลุกเขามีความสามารถว่าผัวพี่อะมาอยู่กับหนูเองหนูให้เขากลับแล้วเขาไม่กลับ เออมันมีอยู่คำหนึ่งที่เขาพูดอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่เราเราเลยมาเข้าใจว่า
อืม
เขาไม่ให้กลับหรือผัวเราไม่กลับ เข้าใจไหม
อ่าสอบถามหน่อย อ่าตามิตรที่อยู่กับอ่าหลวงพ่อแกมาอดีตหลวงพ่อแกมากี่ปีแล้วครับ
ก็ผมอยู่สามสิบปีครับ
เป็นยังไงบ้าง
น่าจะไม่มีอะไรปกติท่านอะไรนั่นอะไรนะไม่มี
ที่ผ่านมาทั้งหมด เล่าหน่อย ช่วงที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามามันเจตนามันเป็นยังไง
มันเจตนามันเมื่อเราก็ ไม่ได้ศึกษานะตอนที่เขามาอะไรเงี้ยเขามาเจอยังไงอะไรกันมันมาทำบุญไง
มันแปลกกว่าคนอื่นไหมตอนเข้ามานะอ่ะแปลกกว่าคนอื่นไหม
ไม่
วิธีการเข้าหา
ไม่รู้นะเรื่องนี้เราก็ไม่รู้พอสัมผัสคือผมก็จะมาอยู่อย่างเงี้ยพอเขามาเราก็ไม่รู้เขามาทำบุญมันอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ไหม เขาก็จะมาทำบุญว่าดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่เห็น เขามาเคยมาแต่เราไม่รู้จักเขาเออแปลก
เขาไม่เห็นมาถี่ไหม มาเจอหลวงพ่อถี่ไหม
ไม่ไม่เรื่องนั้นเราไม่รู้นะพี่เพราะผมหมดหน้าที่ขับรถผมจะกลับไปอยู่บ้านแล้วกลับมาอย่างเงี้ยมาอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม สังเกตไหมตอนนั้นว่าพฤติกรรมหลวงพ่อเปลี่ยนไปตอนที่รู้จักเริ่มรู้จักกับผู้หญิงคนนี้มีบ้างไหมหรือว่าแกก็เหมือนเดิม
ก็ปกติท่านทำปกติ ท่านเป็นคนที่นิ่งเรียบร้อยไม่มีกดเก็บเจ็บอะไรท่านจะเก็บในตัวเอง
อืม
นิ่ง ไม่มีที่ว่านั่น
อ่าโทษนะครับอ่าเห็นเขาอ้างว่าเมื่อวานออกรายการ กับพี่หนุ่มกรรชัย อ้างว่าโอนมาเดือนละแสนสองแสนหลวงพ่อ
ไม่ใช่หรอก
เงินขาดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่มีไม่ใช่หรอกพี่ มันเป็นที่เสแสร้ง เสแสร้งของคนผู้หญิงคนนี้
คิดว่าโก โกหก
โกหก มาอย่างที่ว่าโอนกันอะไรที่ว่าลงเฟซไปลงอะไรสามล้านสี่ล้านนะไม่ใช่หรอก
มันมีอะไรต้องใช้ขนาดนั้นไหมที่วัด
ไม่มี มีแต่ใช้ที่คนงานอย่างเดียวจ่ายคนงานท่านน่ะ
อ๋อดูแลเพราะวัดมันกว้างมาก
ใช่พี่
วัดกว้างมาก
คนงานน่ะเดือนหนึ่งหลายตังค์ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ
อืม
พี่ก็สังเกตดูแล้วกัน
แล้วตอนนี้ไปไปไหนมาครับสามวันที่ผ่านมาอยู่กับหลวงพ่อไหมหรือยังไง
ผมนอนอยู่แถวนี้เองรีสอร์ทแถวนี้ผมยังไม่อยากจะเข้ามา
เจอแกมั้งไหมครับได้คุยกันไหมว่า
ไม่เจอตั้งแต่ศึกวันนั้นผมก็ไปส่งท่านเลยท่านบอกขอกลับบ้านไม่รู้จะไปไหน
แกอยากไปไหนตอนที่แกสึกแกว่าไปไหน
กลับบ้าน
บ้านเกิดแกเหรอ
ใช่
แกคนที่ไหนอะ
ศรีราชาชลบุรี
อ๋อแกที่บ้านแกยังมีครอบครัวมีอะไรไหม
อยากกลับบ้าน ก็มีหลานมีพี่ชายอีกคนหนึ่ง
ก็ดูแลกัน
แม่เสียหมดแล้วพี่สาวก็เสีย
เสียหมดแล้ว แกก็กลับบ้านไม่ได้อะไรจิตใจแกเป็นไง
กลับบ้านท่านบอกกลับบ้าน จิตใจท่านก็ปกติก็ดี
แกยังเข้มแข็งอยู่
ใช่ครับ
แกท่านบ่นหรือตามิตรหรือท่านเนี่ยได้บ่นเสียดายไหมแบบ อยู่ในพระศาสนามาขนาดนี้
ผมร้องไห้เลยว่าท่านเป็นอย่างนี้โดนขนาดนี้ โดนล็อกตัวไว้ขนาดนี้ไง แต่จริงๆอ่ะมัน
อ๋อ
สอบสวนกันได้ว่าเป็นยังไงอะไรไงแต่ตำรวจไม่ยอมมันล็อกอย่างเดียว
ตำรวจมาลักเลยล่ะครับวันนั้นน่ะนะว่า
ล็อก ล็อกที่สมุทรปราการ
โอ้โห
ให้ไปตึกที่วัดไตรมิตรเลยล็อกตัวท่านท่านก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าเรารู้งี้เราก็มีทนายมาตู้มาอะไรสักหน่อยหนึ่งชี้แจง ท่านก็เลย ทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องยอมตามสถานการณ์ไป
ยอมก็ยอมสึกตรงนั้น สึกจากวัดที่วัดไตรมิตรเลย
มีพระผู้ใหญ่มาคุยกันไหมว่าโอ้มันมันมัน
มันไอ้เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่ที่ท่านจะคุยอะไรนะ
เพราะท่านก็เป็นพระ อืมยังได้พูดคุยกับท่านอยู่ไหมครับ
ไม่เจอแล้วตั้งแต่จบกันก็ส่ง
ไม่เจอ เอาไม่ได้โทรหาไม่ได้อะไรกันเลยก็เยี่ยมเยียน
ไม่เบอร์เบอร์ก็ไม่มีตัดไปเลย มันก็เห็นใจทั้งสารท่าน
น่าสงสาร
มันเป็นอย่างนี้
มองผู้หญิงคนนี้ลักษณะ
มันโดนแต่แบล็กเมย์
อ่าอ่าจะเรามองอย่างนี้ว่ายังไงแล้วทำไมเขาถึงโจมตีมาที่วัดพระพุทธฉายอย่างเดียว
มันแค้นคงแค้น
ที่ออกรายการเมื่อวาน ทำไมมันมีเรื่อง
แค้นที่ท่านผมพาท่านหนีอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรับไม่ได้แล้วไง
อืมใช่เห็นว่าตอนนั้นคณะกรรมการหลายคนกีดกันไม่ให้ไม่ให้เจอกัน
มันหนีมันแล้วมันกันมันบอกว่า กลับมาเนี่ยมันจะมาชี้โปงที่วัดอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ถึงก็เคยทะเลาะวิวาทกระชากกันเลยล่ะครับตอนนั้น
ไม่มี
ไอ้ไอ้ที่ว่า หลานในคลองไปไปไปดึงแขนแล้วก็แจ้งความกลับมาทาง ตอนนั้นที่ว่าเขามาหา อดีตหลวงพ่อแล้ว
ไม่มีนะที่วัดไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไร
ไม่มี ไม่ไม่เคย เอ่อตัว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 พี่เคยเจอตัวแกไหมสิไอ้ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย นางก๊อฟเนี่ย
อ๋อเคยที่เจออยู่
เป็นยังไงมีการพูดคุยเคยพูดคุย รู้ลักษณะเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็อ้วนๆดำๆอย่างที่เห็นนะที่บิ๊กเต่าเต่าอย่างนั้นนะ
ไม่แล้วการพูดคุยเขาล่ะเขาดูน่าสนใจไหม
โอ้โห เขา คุยนิ่มคุยหวัดล้อมดีนะ ผู้หญิงคนนี้
อ๋อมีจิตวิทยาอยู่
ใช่มีจิตวิทยา มันจะเล่นพระหมดทั้งทั้งบางได้ไงพี่ ใช่ไหม
เห็นว่าตอนเนี้ยทางกลุ่มพระผู้ใหญ่เขารู้จักกันมีการเตือนกันอยู่ไหมว่าในวงการพระเนี่ยว่าว่าผู้หญิงเนี่ย
คนไม่น่าเชื่อ
มันอันตรายเวลาเข้าวัดเคยมีใครมาเตือนหลวงพ่อหรือ
ไม่มีหรอกก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ มันมาด้วยความที่เสแสร้งดีมากเลย
ไม่รู้ อือหือ
แสบ ผมบอกเลยว่าแสบ ตอนนี้ไม่คุยแล้วนะขอทนายเดี๋ยวเขาจะให้ทนายไปเล่นเล่นมัน
ใช่เห็นว่าให้มาทางเนี้ยเขาเขาเขาเตรียมมาแล้วใช่ไหม
ฟังเลย ใช่ครับ ยังไม่คุยอะไรมาก
จะโดนข้อหาอะไรประมาณยังไงบ้าง
ไม่รู้เรื่องไงครับเดี๋ยวก็ทนายอยู่ที่ว่าทาง
กรรมการวัดอะนะ
ไม่เขาจะเอาทนายไปเล่นแล้วอยู่ที่ทางที่ว่า ทนายผมที่สึกไป เขาจะให้ข้อมูลมันเองให้ข้อมูลทางทนายเองแล้วไปเล่นกันในศาล
แก เอาแล้วแกแจ้งความไหมจะแจ้งความไหม
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี้
แล้วแกจะแจ้ง
ท่านยังไม่ทันแจ้งท่านจะคุยปรึกษาทนายก่อนไงเรื่องนี้
อ่าตอนนั้นตัวพี่เองได้คุยกับท่านไหมตอนนั้นได้เตือนท่านอย่าไปอะไรหรือมีใครเตือนกันไหม
ผมมาพาท่านหนีตลอด
โอ้ ใช้ขนาดนั้นใช้คำว่าหนีไม่ให้พบเจอผู้หญิงคนนี้เลย
ผมพาท่านหนี จนมันแค้นไงนี่ในที่มันแค้นเนี่ยผมพาท่านท่านหนี
อืม คิดว่ามันรักท่านจริงไหม
ไม่รู้เรื่องนี้เรื่องอะไรเราไม่รู้หรอกเรื่องมันรักเลยยังไงมันจริงอะผู้หญิงอย่างนี้มันจะรักกันเหรอถ้าไม่รักจริงมันจะมีพระต้องเป็นยี่อย่างนี้เลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ